ใครครับ
อ่ะก็ผมอยากดูบัตรประชาชนคนไง
เอาดูได้ไงคนเป็นเป็นใครอ่ะผมไม่ให้ไม่ดู
อ่ะ อ่ะแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
ผมไม่ดู
อ่ะไม่ดูคุณ
ไอ้ถ้าคุณ คุณมีอะไรเปล่า
ผมอยากรู้
เออแต่มันขอดูบัตรผมมา
อ่ะแล้วคุณเป็นคนไทยป่ะ
แต่ถ้าเกิดผมไม่ให้อ่ะได้ไหมโอเค
อ่ะไม่ใช่ก็ เออ
ครับโอเค
เราเราเป็นคนไทยป่ะ
คนไทยป่ะ ไม่น่าใช่ว่ะ
ไม่ได้ใช่ไปเรียกตำรวจมาครับ
ไหนไหนไหน
อ่ะก็คุณไปเรียกไปดิเกี่ยวอะไรผมอ่ะ
ไปเรียกมาจับครับไปเรียกมาจับครับ
ไหนตำรวจอยู่ไหน
อ่ะก็อ่ะแล้วเกี่ยวอะไรผมอ่ะผมแค่ถามคุณคุณมีบัตรประชาชนเปล่า
ไปเรียกมาจับ
เก็บของให้หมด
เออ เราก็อยากรู้ว่าคุณเป็นคนมีบัตรประชาชนเปล่าคุณมาข่มขีข่มขู่คนอย่างอื่น แล้วทำไมต้องทาปากแดงด้วยกันคิ้วด้วย เป็นแนวเราใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> แล้วมีบัตรประชาชนป่ะ แล้วปากสั่นทำไมอ่ะ เหนื่อยร้อน
ใช่
ไหนเรียกลูกพี่มาดีกว่าเดี๋ยวมาคุยกับผมอ่ะ
เออ ขอดูบัตรหน่อยดิ นี่อะไรเนี่ย
นะ
ไม่ได้จับไม่ได้จับตัวได้ไหมเนี่ย
นะ
จับจับได้ไหมเนี่ย
ไปเลย
เออคุณมีบัตรประชาชนป่ะคนไทยป่ะเนี่ย
ไปที่ร้านครับ
เอาไปร้านไป
ไปที่ร้านไปที่ร้าน
ไปที่มันก็มานี่ดิ
น้องไปที่ร้านครับ
เออ แล้วมาผลักนี้ด้วยนะ
ไปเลยไป
เรียกลูกพี่คุณมาขอดูบัตรประชาชนด้วย
เออไปเรียกมาดิเรียกพี่มาคุยกันไม่ใช่
ครับเงินครับ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
อยู่นี่แหละให้ลูกพี่คุณมา มีบัตรประชาชนไหมคุณก็ไม่มีมั้งเนี่ยถ้ามีของให้ดูแล้วแหละอยากดูบัตรสมไหมนี่ ดูในแอปได้ขอคนไทยมีแอปทุกคน ร้อนเหรอเนี่ยปากสั่นเชียว
ร้อน ร้อนมาก
แล้วผลักผมทำไมวิ่งผมเกือบล้มเนี่ย เออเหี้ย
ด่าใคร
ไม่ด่าเพราะไอ้เหี้ยพูด อ่ะทำไมอ่ะ
ด่าใครอ่ะ
ไม่ด่า
เดี๋ยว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 คุยกันเดี๋ยวลูกพี่มัน
ทำไม
ถามว่าด่าใคร
ก็ไม่ด่าไงบอกกูจะล้มกูเหี้ยแค่นี้ไง
ใจเย็น
ไอ้เหี้ย